อ่ะคุณครูก็จะให้เติมอยู่วิธีเล่น Domino วิธีเล่นเราจะมีกันคนละห้าเอาในลองนับดูสิมีคนละห้าไหมคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอออ่าไหนลองนับสิเจ็ดได้ไงมีอยู่ห้าเวลานับเราต้องนับแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าเอาทีนับสิคะ ทีนับนับหนึ่งสอง สาม
ห้า ไปอีกหนึ่ง
สี่ ห้าเออเอาหงายไว้หน้าตัวเองห้าอันคุณครูก็มีหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าคุณครูมีห้าอันทีนี้คุณครูก็จะเอา เอา Domino หนึ่งตัววางไว้ตรงกลางเอาที่ฟังคุณครูอธิบายเวลาเล่นเกม อาจารย์ครับฟังคุณครูหน่อยเดี๋ยวเล่นไม่เป็นเอาเอาออกเอาออกก่อน เอาออกแบบนี้เออเอางานไว้แบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวแรกครูจะวางปุ๊บ ทีนี้เริ่มจากคุณครูก่อน นะอย่าพึ่งนะคะครูจะเวียนไปแบบนี้คุณครูเสร็จแล้วก็เป็นอาจารย์วางแล้วก็เป็นใครคะ
สี่
เป็นทีแล้วก็เป็นใครคะ
น้องต่อ
เป็นน้องต่ออ่ะอย่าพึ่งวางคุณครูวางก่อนแล้วก็น้องต่อวางเออน้องน้องอาจารย์วางน้องทีแล้วก็น้องต่อทีนี้คุณครูไม่มีคุณครูมีสามคุณครูจะมาวางแบบนี้ถ้าคุณครูมีสาม นี่ครูก็จะวางด้านนี้ทีนี้อาจารย์มีมีสามกับมีสีแบบนี้ไหมหงายออกมามีไหมคะ มีไหมคะ หงายออกมาสิมีไหม เอานั้นเอานั้นออกมาตัวนี้ออกมาตัวไหนคะที่มันเป็นเป็นมีมีมีสีแบบนี้กับสีแบบนี้สองข้าง ก็จะมีตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้อ้าวเอาขยับมาต่อตรงนี้ มาต่อตรงนี้อ้าวทีนี้ทีพอวางแล้วทีนี้ทีดูซิทีมีสีเขียวแบบนี้ไหมกับมีสีส้มแบบนี้ไหมเออทีมีสีส้มแบบนี้ทีมีมีตัวสีส้มตัวนั้นด้วยเอามานี่ถ้ามีตัวแบบนี้ก็คือมันเหมือนกันแบบนี้ น้ำถือไว้ที่วางแบบนี้ได้ นี่มันเป็นแบบเดียวกันก็คือเราจะวางแบบนี้ถ้าใครมีเหมือนกันสองข้างแล้วจะเป็นแบบนี้เราวางแบบนี้เราก็จะได้สองอันใครที่หมดในมือวางวางตรงนี้หมดคนนั้นจะเป็นคนชนะที่วางได้สองชิ้นนะคะเอาทีนี้ต่อมีสีแดงไหมคะเดี๋ยวต่อต้องดูก่อนอย่าเพิ่งมาฟังกติกาก่อนอย่าเพิ่งจะเล่นไม่เป็นครูจะปล่อยให้เล่นอยู่ต่อมีสีแดงต่อก็มาวางต่อไปตรงนี้ทีนี้คุณครู เฮ้ยคุณครูมีไหมเนาะ
ไม่มี
ไม่มีผ่านครูไม่ได้ลงเลยตอนนี้อ้าวน้อง น้องอาจารย์มีไหมคะดูใครที่หมดก่อนคนนั้นจะชนะดูดูว่ามีสีเขียวไหมแล้วก็มีสีเปล่าๆนี่ไหมเอาอันนี้มาวางมีไหมคะ
อืม
สีเขียวที่เยอะๆแบบนี้มีไหมนี่ไงมีตัวนี้ก็มาวางต่อตัวนี้ไป
เห็นแล้ว
ไปดูของตัวเอง ก็วางแบบนี้วางต่อไปแบบนี้ต้องต่อกันแบบนี้อ้าวทีนี้มาดูซิตัวเองมีสีนี้กับตัวนี้ไหมหงายขึ้นหงายขึ้นหงายขึ้นมีไหมคะ มีไหมไม่มีผ่านอ้าว ต่อมีไหม ต่อมีสีนี้กับสีชมพูไหมคะ มีไหมมาดูสิ มีไหมคะ มีสีนี้ไหม ต่อมีสีชมพูตัวนี้ต่อมาต่อ ต่อต่อต่อตรงๆเออ
เย้
นี่ทีนี้คุณครูอ่ะคุณครูตายแล้วคุณครูไม่มีทั้งสองข้างเลยไม่มีทั้งสองข้างเลย ทีนี้มานับสิไม่มีใครมีมีไหมอาจารย์มีนี้ไหมครับ ไม่มีหงายขึ้นแบบนี้ อาจารย์มีไหม ไม่มีไม่มีที่ไหมมีไหมไม่มี
มี
ไม่มีก็ต้องเป็นสีเขียวนะคะ ถ้ามีก็ต้องเป็นสีเขียวแบบนี้อ้าวทีนี้
โอ้
ใครเหลือน้อยที่สุดคนนั้นชนะ ใครเหลือกี่อันคุณเหลือนับของตัวเองสิเหลือเท่าไหร่
หนึ่
หนึ่ง
งสองสาม
สอง สาม
เราตั้งสาม
เอาที่ถ้าไม่มีก็ต้องจับ ถ้าไม่มีก็ต้องจับมาเพิ่ม
มันก็ใกล้สิเบิร์กแล้ว
เออ จับมาเพิ่มแต่ไม่ไม่จับไปอันเดียวมาถึงมาทีนี้พอพอมาถึงคุณครูเอาใหม่ วางลง ถ้าไม่มีเนาะเอามาเริ่มใหม่เริ่มที่ครูครูไม่มีครูก็จะจับมาเพิ่มปึ๊บ นี่ครูมีครูก็วาง นี่ อันนี้อาจารย์จับ จับมาวางต่อ เอาอันเดียวนะคะ จับอันเดียว เอามาวางต่อตรงนี้มาต่อไป
ได้เอาเยอะ
อ้าววางต่อไปเออ
เด้
อ้าววางไว้หนาเจ้าของ เอาที่จับ จับมาวาง จับตัวที่มันมีนี้มาวางต่อ ต่อตัวนี้เออ ต่อทางนี้ก็ได้ ต่อทางนี้ก็ได้เอามันเป็นสีนี้อีกแล้วเอาต่อจับ จับสีแบบนี้มาวาง
ต้องหาใหม่
บ่ต้องมามาบอกครูให้เขาเลือกเอาเองคุณครูให้สังเกต เออ ไม่ ให้จับตัวที่ปลายปลายมันมีแบบนี้นะคะ จับปลายแบบนี้ จับมา ต้องเป็นสีเขียวค่ะ จับสีเขียวมา จับสีเขียวมา เดี๋ยวใครหมดในหน้ามือก่อน ใครหมดในตักก่อนคนนั้นจะเป็นคนชนะ หามา หาสีเขียวแบบนี้มา หามาค่ะ คุณครูเหลืออยู่สี่โอ้ อาจารย์ก็เหลือสี่ทีกับต่อจะเหลือน้อยกว่าเพื่อน เออ ก็มาต่อแบบนี้ พอคุณครูมีอ่ะครูได้ไปสองอัน นี่ครูเหลือสองแล้ว เอ้า อาจารย์มีไหม มีสีนี้ไหม เปิดไว้ เปิดไว้ มีสีนี้ไหมคะ เปิดไว้ เปิดไว้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้
อันหนู
มีไหม
มีอันนึง
ถ้าหนูไม่มี ถ้าหนูไม่ไม่คุณครูต่อแล้วต้องเป็นสีเขียวกับอาจารย์ต้องมาจับอันใหม่ ไม่ได้เอามาต่อครูใกล้จะหมด ถ้าใครหมดที่หน้าก่อนคนนั้นจะชนะ ต้องหาสีแบบนี้กับสีเขียว เอามาต่อใส่ตรงนี้ค่ะ ได้แล้วมาต่อ ต่อยาวๆไป เออ ต่อยาวๆไป
คุณครู ที่เห็นแล้ว
ต่อไปแบบนี้ก็ได้
ที่ที่เห็นแล้ว
อ้าว ทีมีสีขาวปะ บ่มีเพราะว่าเพื่อนต่อก่อนแล้วทีมาหา หาสีขาวกับหาสีเขียวฝั่งนั้น หาฝั่งนั้น
มันไม่มีสีเขียว
หาฝั่งนั้นอย่าพึ่ง เออ ต่อไปต่อก็จะได้วางต่อจะไม่ได้จับ เอาม่านเดียว เอาม่านเดียว อ้าว ต่อก็มาวาง มาโอ้ นาทีมาวาง วาง เสร็จแล้วปึ๊บ อ่า เออ นี่เห็นบ่ เอ้าครูไม่มี
หน่อยตามตันบ้าง
ครูก็จับต่อ เดี๋ยวสิคุณครูก็จับต่อ ครูหาฝั่งนี้ก่อน นี่คุณครูก็วางตรงนี้ครูฉลาดเลยไหมครูก็วางต่อแบบนี้อ่ะอาจารย์หนูตันอาจารย์เร็วเอาสีไหนมาวางฝั่งไหนจะวางฝั่งไหนก็ได้หนูมีทั้งสองอันหนูดูหนูดูตรงนี้ตัวนี้กับตัวนี้เอา
สีแดงสีแดง
เอาหนูจะวางฝั่งไหนนี่ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ฝั่งไหนสองทางหนูจะเอาวางฝั่งไหนตัวนี้หนูจะวางฝั่งไหนหรือหนูจะเอาตัวไหนวางสองตัวนี้หนูวาง
โอ้ยคุณนี่สีแดงมันเหมือนกันต่อเล่ย
ใช หนูเหมือนกันหนูก็ต่อคุณเหลืออันเดียวคุณจะชนะแล้วไม่ได้มันต้องวางได้อันเดียวอ่าเอา เอาวางเอาวางวางถ้าเหมือนกันก็ต่อไปถ้ามันเหมือนกันอ่ะต่อเลยครูอนุญาต
คุณครูมันใกล้จะแตกแล้ว
เออ เออเดี๋ยวค่อยทาเอาทีมีไหมคุณครูเหลืออันเดียวทีมีไหมสองข้างนี้ สองข้างนี้ทีมีไหมหงายออกมาแบบนี้มีมีตัวที่มันเหมือนกันไหมเหมือนไหมดูดูเหมือนไหมคะดูฝั่งนี้ด้วยนี่ไงเอามาต่อนี่ไงตัวนี้
ไก่ ไก่
ต่อนี้ต่อมีไหมต่อทีนี้เออต่อมีไหมต่อสองข้างนี้มีตัวไหนสีชมพูกับสีแดงจุดเดียวไม่มีต้องจับต้องหามาหามาต่อ เร็ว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 คุณจะชนะแล้วคุณเหลืออยู่อันเดียว คุณเหลืออยู่อันเดียวคุณไม่บอกว่าคุณเหลืออะไร เร็ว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 
โอ้โหหนูแต่ว่าตัน
อ้า
หนูแต่ว่าตันตัน
อ่ะมีไหมนี่มีไหมนี่
นี่นี่
มีเอามาต่อนี่โอ้ยอาตันก็เหลืออันเดียว
ไม่ดีคุณหนูตันว่าเรื่อยๆก็จะชนะแล้ว
เอาคุณครูคุณครูยังไม่ได้ต่อเลยเมื่อกี้
อาจารย์ โอ้เบิ่งตอนเรียนสองเขาของแต่เร็วจะหมดแล้วเขาจะ
พี่ก็มี
เอาต่อดูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทีนี้ให้ทีใครเหลืออันเดียวใครหมดที่เหลือมีไหมทีเอามาใส่ มีไหมในมือนั่นไม่ได้มันคนละสีมันต้องเป็นสีเขียว นี่มันต้องเป็นสีเขียวสุดท้ายแล้วในมืออีกอันนึงอะไร เอามาใส่เออเอามาใส่เออทีก็เหลืออันเดียวแล้วเอาต่อเลยต่อมาใส่อ่าเหลือคนละอันแล้วทีนี้คุณครูคุณครูคุณครู
ไอ้ที่
แม่ก็ต้องใส่ฝั่งที่เหมือนเหมือนกันแบบนี้ทีนี้ดูของคุณครูโอ้ย
นี่ นี่
ไม่มีคุณครูก็ต้องหามาต่อแล้ว
นี่ นี่
อ่ะคุณครูก็หาอันนี้มาต่ออ้าวตันมีไหมคะมีไหม
อ้าว
ไม่มีก็ต้องมาต่อ ไม่มีก็ต้องมาจับถ้าใครหมดในมืออันเดียวก่อนคนได้
อันนี้ไม่น่าจะ
หาหามาใส่เอ้ยอันนี้ก็มาเอามาใส่ฝั่งนี้ไง เอามาไม่เอามาอันเดียวต้องเอาอันเดียวเท่านั้นแล้วก็มาต่อเอาอันเดียว
ไม่
เร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเออที่มีบอแล้วจุดเดียวมีไหม คืออาจารย์ผิดทางไว้แล้วเดี๋ยวไม่ได้เธอต้องเอาอันใหม่เอาเร็ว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 
นี่ ถอยไปไกลๆกว่านี้อีก
เอ
ถอยไปไกลๆกว่านี้อีกกระต่าย
เอาตัวที่มันมีนี่แม้มีจุดเดียวหาตัวที่มีจุดเดียวอย่าเพิ่งยังไม่ถึงคิวตัวเองเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาเอาที่มันมีจุดเดียวเร็ว เอาที่มันมีจุดเดียว เออ ใครจะชนะใครจะชนะใครจะได้เย่นั่งลงนั่งลงใครจะได้วาง เร็ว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 
นี่ นี่
เอาวางลงนี่วางลงเออ เอาเธอมีบอต่อ ต่อบอมีต่อต้องมาจับที่วางดักทางแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิชนะได้อเนาะ เอาเอาหาสีเขียว หาสีเขียวผู้สิชนะนี่ผู้สิชนะแน่ๆเลยกันวางสีในมือครูนี่ผู้ชนะแน่ๆเลย วางค่ะดูตัวเอาตัวที่มันมีเอาสีเขียว
เอาตัวนี้บอก
ใช่นี่นี่นี่ตัวสุดท้ายนี่ตัวสุดท้ายนี่ เร็วเร็วเร็วครูจะเย่เย่เย่ครูจะชนะครูจะชนะนักเรียน
ตัวนี้ เอาเธอ ค่ะเธอจะยังไม่ได้ต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องต้องคิวสิต้องเวียนไปแบบนี้ต่อแล้วเร็วต่อเร็วเร็ว
ต้องเรียกไปทางนั้นเหรอ
ต้องเรียงไปแบบนี้สิครูเสร็จแล้วก็อาจารย์
โมเมนต์เมืองเซียนี่
หามาจะเอาชุดเดียวก็ได้จะเอาตัวสีเขียวก็ได้นี่ชุดเดียวมาต่อทั้งนี้ขั้นชุดเดียวเอาไปวางตรงนู้น วางแล้วกลับมานั่งที่ตัวเอตัวเอง วางลง เอาสีเดียวสิวางใส่กันน่ะ
เอาผิดด้านแล้วนะ
ผิดด้านแล้วเออมานั่งที่เดิมทีนี้คุณครูไม่มีครูก็ต้องหา ครูก็ต้องหา
โอ้
อ้าวครูวางฝั่งครูวาง
เนี่ย ฉันหนูจะเลือกได้จะหมดแล้ววะ
อ้าวครูวางตรงนี้อ้าว ตันหนูตันมีไหม
ไม่น่าจะไม่มี
ไม่มี
คุณครูต่างทางเลย
เออ
นี่ไงหนึ่งตันได้แล้ว
เอออ่ะที
หนึ่งตันได้ต่างทางเลย
ทีมีไหมที ทีมีไหมสองอันนี้ของข้างไม่มีทีต้องจับ ถ้าถ้ามีก็คือได้ลงแล้วก็พอหมดในมือก็เตรียมเยเลยใครชนะไม่ต้องดูนี้สิต้องดูนี้สิต้องดูตัวนี้กับตัวนี้ หามาหามาเร็ว หามาเร็วเร็ว เอามาต่อ ไม่มีไม่ใช่
เอาสีเขียวอันนี้
ต้องเป็นลูกอะไรคะต้องเป็นสีเขียวเขียวกี่ลูกหกลูกโอ้เก้าลูก อ่ะวางสีชมพูห้าลูกไม่ไม่ให้เขาให้เขาอ่าทีนี้มีไหมมีไหม
อ๋อนี่ไง
มีไหมไม่มีไม่มีหาหามาใส่ หามาใส่
ดี
หามาใส่หามาใส่
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอาสีเอาสีแดงขึ้นสิเอาสีแดงต่อ สีชมพู เย้ ครูหมดแล้วครูวางเย้ ครูชนะทีนี้มาดูคนที่สองครูชนะครูหมดในมือแล้วเย้ เอามาดูสิเอา สีขาวกับสีเขียวเอามาต่อ
ฉันกลัวว่าจะเลือกสีนี้
ไม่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 ก็ต้องถือไว้ไม่ต้องถือไว้เอาไว้ตรงนี้ถ้าเธอได้วางตรงนี้เธอถึงจะชนะ เธอต้องหาปลายที่มันมีตัวที่เราจะต่อได้ก็ได้อ่าสีเขียวว่าง วางทีมีไหมที ทีมีจุดเดียว
นี่
กับมีมีไม่มีอ่าจับเลยคุณครูชนะแล้ว
ปีป๊าป๊าปีป๊าปีป๊า
ใครจะเป็นคนที่สอง ใครจะเป็นคนที่สอง ใครจะเป็นคนที่สองใครจะหมดเป็นคนที่สอง
เออแต่ว่าจะต้องต่อเลี้ยวมาทาง
น้ำตาเหลือง
ต่อ
นี้
เดียวเลย
มันมันจะยาวไปถึงไหนดูสิ
มันต้องยาวมันถึงนี่
แน่นอนหรือเปล่าเอาเร็วๆหาหาสีขาวอีกหนึ่งจุดหาสีขาว